รื่องราวดีๆนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูโลกออนไลน์ค่ะ ที่เขาได้แชร์คลิปหนุ่มขายพวงมาลัยน้ำใจงามนะคะ ที่เขาเนี่ยคอย โบกรถเปิดทางให้รถพยาบาลอยู่เสมอเลยค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ ที่เขาได้โบกรถพยาบาลอยู่ แล้วก็พบว่ารถผู้ป่วยในรถคันนั้นเนี่ยคือคุณพ่อของเขานั่นเองค่ะ นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ โดยจะเห็นว่าหนุ่มขายพวงมาลัยคนหนึ่งกำลังช่วยโบกรถเพื่อเปิดทางให้รถพยาบาลบริเวณสี่แยกดอนหัวฬ่อจังหวัดชลบุรีทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามาชื่นชมในการทำความดีของหนุ่มรายนี้ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะพบว่าเป็นนายปิยพงษ์พรหมาอายุ 31 ปีค่ะ เป็นหนุ่มขายพวงมาลัยนะคะ ในคลิปเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วบริเวณสี่แยกแห่งนี้ การจราจรจะติดขัดมาก และทุกครั้งเมื่อเขาเห็นรถพยาบาลผ่านมา เขาก็จะโบกรถให้เพื่อเปิดทางนะคะเพราะคิดว่าเวลาแค่เพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนได้เลยเลยค่ะ ในวันเกิดเหตุเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ระหว่างที่กำลังขายพวงมาลัยอยู่ ก็เห็นรถพยาบาลผ่านมาท่ามกลางรถที่หนาแน่นนะคะ เขาก็เลยรีบช่วยโบกรถเพื่อเปิดทางให้รถพยาบาลคันนั้นค่ะ แต่พอมองเข้าไปในรถก็เลยพบว่าอ้าวผู้ป่วยที่นอนอยู่เนี่ยเป็นคุณพ่อของเขานั่นเองค่ะ ล่าสุดก็ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยการป่วยเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ซึ่งอาการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการทำความดีที่คุณปิยพงษ์ได้กระทำอย่างต่อเนื่องก็ได้นะคะ ที่คุณพ่อเขาเนี่ยอาการค่อยๆดีขึ้น ซึ่งคนดีแบบนี้เราสนับสนุนนะคะ ใครผ่านไปบริเวณดังกล่าวฝากไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกันใครผ่านไปเนี่ยต้องอุดหนุนเลยนะคะ คนดีแบบนี้ค่ะ
ชื่นชมมากเลยครับ
นะครับ